อ่าวันนี้ก็จะมายำปูให้ช่างกินสักหน่อยช่างบอกว่าช่างอยากกิน อุ้ยแต่เราไม่ได้ยำเองนะคือแบบว่าเราไปซื้อมาจากเจ้า เจ้าเจ้าเจ้าประจำนะคะที่เยาวราชเด้ออันนี้น้ำน้ำยำเป็นน้ำซีฟู้ดเขายำมาให้เราแล้วนะคะแต่เราก็อุ๊ยเอา หกกระเด็นไปไหนเนี่ย อืม อุ้ยไม่ต้องใส่เยอะเพราะเขาเจ้มจนมาอยู่ละ อ้าวอ้าวอันนี้ก็น้ำยำสำเร็จรูปมาเลยนะคะแต่ที่ขาดไม่ได้คือเราจะใส่ปลาแดกปลาแดกของเรานิดนึงค่ะปลาร้านี่แหละค่ะอืม อืม ให้มันรสชาติจัดจ้านนะคะ นี่ อันนี้เป็นปูแสมเด้อ นี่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 หน้าตาประมาณนี้แหละช่างอยากกินไงก็เลยต้องไปซื้อ อืม อุ้ย ใช่ อ้าวอันนี้เราผสมปลาร้าไปนิดนึงแล้วนะคะนี่แล้วคราวนี้เราก็นี่ปูอันนี้เป็นปูแสมนะคะเราไปแกะมาแล้วเรียบร้อย เอาขี้เคออะไรเขาออกเรียบร้อยแล้วนะเอาใส่ไปค่ะ สะดวกกินสะดวกใช้แล้วก็ราคาไม่แพงนะโลโลละห้าร้อย แต่ถ้าพูดถึงเราไปซื้อปูมาดองเองอ่ะมันจะแพงกว่านะอันนี้เครื่องอะไรเขาก็มีให้ครบหมดเลยนะคะไอ้แค่ปูเปล่าๆนี่ตัวใหญ่ๆก็โลละเกือบสองร้อยแล้วนะ ซื้อเขายังไงก็ถูกกว่าไม่ต้องมาทำเองให้เมื่อยเนาะ อยากกิน คือเราไม่ได้กินติดต่อทุกวันอ่ะเราซื้อเขาสะดวกกว่าไหนจะต้องมาเปลืองเอ้ยอุยะอุยะเสื้ออยากกิน อือหือ เสื้ออยากกิน <laughs> กระเด็นอืม โอ้ รสชาติจะบอกใครเลยเด้อเด็ดเด็ดเด็ดดวง เครื่องอะไรเขาก็ให้มาครบเลยนะคะชุดหนึ่งเขาก็ให้เครื่องมาสองชุดอยู่เด้อ อาจจะขออนุญาตชิมก่อน อืมไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลย จัดจ้านจัดจ้าน จัดจ้านในย่านนี้ก็คืออืมเด็ดมากเดี๋ยวเทใส่จานให้เพื่อนๆดู ว้ายเด็ดอีหลีช่างอยากกินใช่ไหมเนี่ยอืมช่างอยากกินแหละอืมไม่ได้เดี๋ยวก่อนโอ้โหช่างใจร้อนอยากกินแหละ อืม โอ้ยเฝ้าเกาะเกาะเกาะตลาดเกาะขอบ เกาะขอบโต๊ะอยู่เนี่ยเรากินอ่านี่ค่ะเฮ้ยเป็นไงคะเนี่ยว้าวน่ากินเด้อค่ะนี่เราก็ซื้อเอาเนาะสะดวกสบายไม่ต้องยำเองละค่ะยำเองเมื่อย <laughs> เอ้ยไม่ต้องไปทำเองหรอกเมื่อย เราซื้อเขากินสะดวกกว่าแล้วร้านนี้คือ confirm เลยนะเจ้าดังเยาวราชนะคะ confirm เลยว่าแบบเด็ดมากกินแล้วกินอีก ตอนแรกว่าจะซื้อปูไข่ดองด้วยแหละแต่ปูไข่ดองวันนี้ไม่ค่อยมีไข่ ก็เลยเออเอาปูแสมเหมือนเดิมไปแล้วกันเพราะว่าปูปูไข่ดองก็โลละพันแปดอยู่นะราคาเขาก็หนักหนักเอาเรื่องอยู่ค่ะโอ้น่ากินเด้อค่ะ เป็นตาแซบนัวหลายโอ้ยสมใจอยากค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะช่างก็บอกอยากกินอยากกินอือหือไหนลองเด็ดกินหน่อยสิ อุ้ยกินโชว์เพื่อนๆหน่อย อืม อืมเอาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่กินให้เขาดูก่อน อืม อร่อย